สวัสดีครับวันนี้ลุงดำจะให้ดูว่า เขาเรียกว่าวันหนึ่งวันละพันนี่เห็นเลยนะครับ เขาเรียกไม้ปิ้งไก่เงินล้าน นะครับนี่ก็เรียกไม้ปิ้งไก่เงินล้าน เขาเรียกว่าไม้ปิ้งไก่เงินล้านเขาบอกหาแบบทำง่ายๆนะครับ คือซื้อไม้มาแล้ว ก็มาทำปิ้งไก่ใหญ่ ปิ้งไก่เขาเรียกปิ้งไก่เล็ก นะเขาเรียกว่าปิ้งไก่ ซี่โครงใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกปิ้งไก่ซี่โครง นี่ นะครับซี่โครงแล้วปิ้งไก่เขาเรียกเต็มตัวใช่ไหม
ใช่ไก่ใหญ่
ไก่ใหญ่เขาเรียก ถ้าไก่ใหญ่ก็จะเป็นสไตล์นี้เขาเรียกปิ้งไก่ใหญ่นี่ นี่ไก่ใหญ่จะเป็นสไตล์นี้นี่ ปิ้งไก่ใหญ่นะนี่เขาเรียกเต็มตัวถ้าปิ้งไก่ซี่โครงก็คือลักษณะว่า ปิ้งไก่ซี่โครงก็คือลักษณะว่า ปิ้งไก่ซี่โครงก็คือลักษณะว่า เป็นซี่โครงอย่างเดียวนะซี่โครงก็มีตูดมีคอมีอะไรอะนะ นี่แหละมีตูดมีคอมีอะไร
เนื้อ
มีเนื้อถ้าไก่ใหญ่นี่ก็เต็มตัวเลย นะครับตอนนี้ก็ได้ไม้มาก็คือลักษณะทำไม้เสร็จแล้วนะ นี่ทำไม้เสร็จแล้วก็หั่นเป็นล็อกไทยล็อกมันแล้วก็ผ่าอย่างนี้ ผ่าอย่างนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนี่ แต่ปิ้งไก่ใหญ่มันจะหนากว่าและใหญ่กว่า จะราคาต่างกันหน่อยนึง นี่ปิ้งไก่ในร้านเนี่ย อันนี้ก็เรียกปิ้งไก่เล็ก พวกคอไก่เขาเรียกโครงไก่อะง่ายๆนะ
ไก่ใส่ปีก
โครงไก่ปีกไก่คอไก่อย่างเงี้ยตูดไก่อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มาดูว่า ไม้ที่ทำจะเป็นไม้เนี่ย แล้วก็มาดูการปิ้งไก่เนี่ยนะครับนี่ แล้วมาดูก็คือนี่เขาเรียกปิ้งไก่ใหญ่ตัวนี้ ปิ้งไก่ใหญ่ก็ดูตัวนี้ นี่ครับปิ้งไก่ใหญ่นี่ ไม้มันจะใหญ่กว่ากันเยอะนะครับปิ้งไก่ใหญ่นี่ก็หนากว่าแล้วก็ ตัวมันเนี่ยปิ้งไก่เล็กเนี่ยครับ ปิ้งไก่ใหญ่เนี่ยจะยาวกว่ากันประมาณสัก 2-3 นิ้ว นะผมให้ดูชัดๆนี่ปิ้งไก่ใหญ่ นี่ปิ้งไก่เล็กเห็นไหม ทั้งหัวนี่ยาวกันประมาณสัก3 นิ้ว และไก่เล็กนี่จะบาง ไก่ใหญ่นี่จะหนาหน่อย ไก่ใหญ่ก็ปิ้งไก่ใหญ่ นะครับนี่ก็เรียกว่า ถ้าไปซื้อเขานี่ก็ราคาแพงถ้าเราซื้อเองทำเองก็จะถูกหน่อย นะครับนี่ ถูกหน่อย นะครับนี่ แล้วก็ การทำนี่ก็เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ นะครับการทำต้องหนึ่งต้องลบคม ความคมของมีดนี่ก็เรียกว่านี่ เอาปิ้งไก่ใหญ่ราคาเท่าไหร่ ปิ้งไก่ใหญ่
150
100 อัน
100 อัน 150
100 อัน100 ไม้ใช่ไหม
100 ไม้ 150
100 ไม้ราคา150
ร้อยละ
ร้อยละ50นะครับไม้นี่ก็ให้ฟรีคือไม้นี่ทำเสร็จแล้วปิ้งไก่ใหญ่อ่ะ100 100 ที่100 อัน ก็เหมือนผ่าเอาผ่ามาอันนั้นมัน ผ่ามาแล้วนี่ผ่าเนี่ยแต่ปิ้งไก่ใหญ่มันใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่า
นี่เขาเรียกว่าถ้าปิ้งไก่ใหญ่ ถ้าปิ้งไก่ใหญ่วันนี้ไม่ได้มา ปิ้งไก่ใหญ่นี่ปิ้งไก่เล็กเนี่ยนะ เอาปิ้งไก่ใหญ่นี่ดูปิ้งไก่ใหญ่มันจะใหญ่กว่าตอนนี้มาแล้วนี่ผู้ช่วยมาแล้ว นี่ปิ้งไก่ใหญ่อย่างเงี้ย ปิ้งไก่ใหญ่นี่ก็นี่ใหญ่กว่านี้เยอะนี่เห็นไหม ใหญ่กว่าแล้วทีนี้ปิ้งไก่ใหญ่นี่100นี่เขาขายไก่ไปแล้วนะ แล้วทีนี้วัน101เขาก็มารับจากนี้ไป อันนี้ก็เรียกว่า100 50 บาทแต่ไก่เล็กเท่าไหร่
25
ไก่เล็ก100 25 บาทถ้าไก่เล็กไม้เล็กๆอย่างนี้นะที่มีง่ามอย่างนี้นี่เขาไม้เล็กที่ใส่ตูดไก่อะไรไก่เนี่ย เขาเรียกว่า100 25 บาทนะครับไก่ใหญ่ก็150 บาท นะครับนี่ แต่เขาเรียกว่าหลังจากปิ้งไก่ขายเสร็จแล้วก็ มีอาชีพเสริมก็คือทำไม้แล้วก็ ให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าต่อจากเขาอีกทีหนึ่งมารับไม้จากเขาไป เพราะนี่มันงานฝีมือ มีการลบคมด้วยนะการทำแล้วลบคมแล้วก็ผ่าเหมือนจับวางเลยครับคือประสบการณ์กี่ปีนะ โอ้โหกี่ปีแล้วขายไก่เนี่ย
5 ปี
นะกี่ปีแล้ว
5 ปี
5 ปีชื่ออะไรชื่อเล่น
ชื่อจันครับ
อ๋อจันนี่โอ้ยไม้นี่เขาดูไม้นะเวลาซื้อไม้ไม้หนาทำอันใหญ่ไม้เล็กทำอันบางเขารู้สึกนะไม้นี่จะเป็นไผ่ป่าใช่ไหม
ครับ
ที่เขารับมาจากเมืองกาญนะครับมารับมาจากกาญแล้วก็มาตัดทอนอะไรนี้เขาเรียกว่า ปิ้งไก่เงินล้านนะครับนี่ แต่สูตรไก่สูตรไรอร่อยมากครับหมดทุกวันเลยครับ วันนี้ประมาณสัก200 กว่าตัวก็เหลือตัวเดียวนี่ นะครับนี่ นะครับเหลือตัวเดียวว่าใครจะเป็นผู้โชคดีก็ขายตั้งแต่ มาตั้งแต่ตี 4นะครับ6 โมงเช้าก็กว่าเลย5 ตี 5นี่หน่อยเลยเข้า6 โมงก็ขายแล้วครับตรงนี้ นะอร่อยมากเอ้าเก็บตรงนี้ไว้นะอร่อยมากๆเลยครับนี่ และการทำของเขานี่ก็ลบ เหลี่ยมอะไรเรียบร้อยเลย นี่ เขาเรียกไม้ปิ้งไก่เงินล้านครับนี่ทำวันหนึ่งก็ได้วันหนึ่งได้มาสักถึง500
ตอนนี้ขายไก่ก่อนครับ
ได้กี่บาทเป็นเงิน เฮ้ย ตอนนี้ขายไก่ก่อน
150ครับ
เอาข้าวเหนียวไหมครับนี่มาแล้วนี่คนไก่เงินล้าน ตัวที่200ไปแล้วครับตอนนี้ แต่น่องไก่ขาไก่ไม่คิดนะครับนี่ เจ้านี้อร่อยจริงๆครับนี่ ไอ้เสี้ยข้างหลังรถเกี่ยวไม่ใช่นะครับตอนนี้ อันนั้นเขาเรียกว่า ไม่ใช่นี่ของเขาเอง นี่ไม้เขาทำสวยงามมากนี่เราดูนะดูไม้เขาทำที่ทำนี่นะครับนี่อันเล็ก ที่ปิ้งไก่พวกไก่ก็ดูไก่อะไรนะไอ้ไก่อย่างนี้ก็คืออย่างนี้นะนี่ อย่างนี้ทีหนึ่ง อย่างนี้ทีหนึ่งแล้วก็อย่างนี้ทีหนึ่งไม้ไก่ใหญ่ ไม้ไก่ใหญ่อีกทีหนึ่งนู่นไก่ใหญ่อยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมล่ะ แล้วก็มีถ่านแล้วทีนี้ เตาเขาย่างเองขายเองหมักเองแล้วน้ำจิ้มเองอร่อยมากครับ วันหนึ่ง200ตัวนี่ได้เห็นเลย
เตาอบอีกต่างหาก
เตาอบนี่พออบตรงนี้ให้เขาเรียกว่า
อบให้เหลืองเลย
ให้เหลืองไม่ให้ไหม้อบให้แห้งเลยครับ อบเสร็จแล้วนะพอเขาเรียกว่า ไก่มันอบและแห้งดีแล้วเสร็จแล้วไปก็ไปย่างทางนู้นอีกที
ครับ
ครับโอเคสวัสดีครับนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งก่อนนั่งนี้ก่อนนั่งนี้ ตรงนี้เขาตรงนั้นก็ทำไก่ นี่ข้าวเหนียวถุงใหญ่เอายกข้าวเหนียวดูดิ โอ้โหข้าวเหนียวกิน
ใหญ่10 บาทมากเลย
เขาเรียกว่า คนเขาเรียกว่าถุงของเขานี่10 บาทเท่ากับคนที่ทั่วๆไปนะ
ข้าวเหนียวเนี่ย
ไอ้10 บาท2ถุงอะถ้าคนอื่นขายนี่ก็10 บาท2ถุงเท่ากับเขาถุงหนึ่ง
ที่ขายกันว่า 10 บาท
ของเขาที่ 10 บาทถุงหนึ่งเหลือถุงหนึ่งตอนนี้มาอิ่มเลย นี่แหละยอดขายเขาเรียกว่าจุดขายของเขาทำไมเขาขายไก่ดีกว่าคนอื่นคือ เขาไอ้คนที่ซื้อไปอะกำไรก็คือลักษณะว่าซื้อข้าวเหนียวที่อื่น10 บาท ได้ครึ่งของเขาอะแต่เขาซื้อข้าวเหนียวเขา10 บาทของเขาเนี่ยได้เท่ากับห่อละ20นี่แหละเขาจุดขายของเขาเขาเรียกว่าการทำธุรกิจก็จะมีเขาเรียกว่า เกณฑ์เล็กเกณฑ์น้อยที่เราต้องการนะถ้าเราทำธุรกิจไม่มีเกณฑ์เล็กเกณฑ์น้อยไม่มีของแถมให้เขานะ มันก็เขาเรียกว่ามันก็ไม่มียอดขาย
นี่เขาเรียกจุด
นะครับเวลาก็ทำ
นี่เขาเรียกจุดเลี้ยงรอลูกค้าเลย
เขาเรียกว่าข้าวเหนียวนี่ก็เขาเรียกว่า
จุดนี้เขาเรียกเลี้ยงรอลูกค้า
ใครๆเห็นเขาก็ถูกใจนะ ซื้อที่อื่นเล็กนิดเดียวประมาณ กินนิดเดียวก็หมดแล้ว10 บาทแต่ที่นี่เอาไอ้ของ10 บาทของคนอื่นเขา มาหาเขานี่ก็เหมือน22ของเขา10 บาทเท่ากับ20 บาท นะครับ
ขึ้นมา
โอ้
นะ
เบี้ยมา
มาแล้วนี่ ลูกค้าวันนี้เขาเรียกว่า
กระสอบ กระสอบอะไรอ่ะ
ถุงที่ร้อยหน่อไม้เป็นกระตักกระตักเลยครับนี่เอาไปไว้ตรงนี้ นะครับนี่
สอบปานเหรอ
เขามาจากไหน
เขาเรียกว่า
มาขายจากไหน
โอ้ก็คนอู่ทองเขานี่แหละ
อ๋อ
ขาย
กลับมาแล้วอ่ะ
นี่เขาทานอะไรนี่ ทานใช้ไม้อย่างดีครับพวกมะค่าแต้ว่าดู
เพิ่งมาปะเนี่ย
ใช่
เพิ่งมาปะเนี่ย
ไหนโอ้ขาย5
เนี่ย
ปีแล้ว5 ปี10 ปีมาขายเองแล้วเก่งแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้ ตู้อบเรานี่ก็ดีเนี่ย ความก็เรียกว่าตู้อบเราทำเองก็มีเนี่ย แต่ให้ความร้อนสม่ำเสมอเลยครับ นะทำด้วยถังสแตนเลสนะ
ถ้าทำขายก็ตกประมาณ40,000
ถังนี้สแตนเลส แล้วทำขายมีตู้อบตู้อะไร นะครับ แล้วทีนี้เขาก็ไปคุยกับพ่อค้าขายถ่าน พ่อค้าขายถ่านนี่ก็เหมือนว่าเอ้ย ไม้พวกไอ้เขาเรียกไม้อะไรนะ ไม้ยูคาลิปตัสไม้เต็งไม้ลังไม้ประดู่เขาจะคัดแต่ไม้ดีๆมาอบ เพื่อให้ไฟสม่ำเสมออย่างไม้พวก กฐินนรงค์อะไรเขาไม่เอา เปลือกสะเดาก็ไม่เอาหัวกันนะมา
เราเอาไม้นี่ก็เอาไม้แบบที่
แค่นี้
เอาพวกไม้มะขามพวกไม้เนี่ยนะเนื้อแก่น
นี่แหละก็จะไม่
แล้วกันมาอบแล้วก็พวกนี้ก็ได้ทานดี
เนื้อแก่น
ความร้อนจะสม่ำเสมอแล้วก็ทำให้ไก่อร่อยด้วยก็เลือกเทคนิคนิดเล็กน้อย สิ่งของเขาคือร้านนี้นะอร่อยมากนะครับนี่
พอเขาติดไปแล้วมันใช้ได้ทั้งวัน ว่ามันติดแล้วใช้ทั้งวัน
แยกยุ้งทลายนะแยกยุ้งทลายเรานี่
พอเลี้ยงไฟไปเรื่อย
แยกข้างๆตู้ยุ้งทลายนะครับ
ไฟ
ไม้อื่นเดี๋ยวมันมอดหมด
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ต้องเหนื่อย